สวัสดีครับนี่ก็ผม Mister Alone วันนี้เราอยู่ Game One Piece Treasure Cruise วันนี้ผมก็จะมา update ข่าวสาร event ใหม่กันนะครับ โดย event ใหม่ตอนนี้ก็จะเป็น event ของ Treasure Hunt of the Powerful นะครับ ซึ่งเป็น event ที่ใหญ่มากเลยนะครับ โดย event นี้ก็จะจบวันที่ สิบห้า นะครับ โดย event นี้ก็จะให้เราเก็บสะสมแผนที่นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นแผนที่ของ Eternal Post แล้วก็แผนที่ของ Treasure Key นะครับ โดยจะมาทั้งหมด สอง ดันนะครับ ในแต่ละดันก็จะแบ่งออกเป็น สาม Challenge โดยจะมีระดับความยากอยู่ที่ สาม ดาว ห้า ดาว แล้วก็ เก้า ดาวนะครับ โดยหน้าตาของดันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูได้ที่ event นะครับ นี่นะครับจะเป็นดันของลูฟี่แล้วก็ดันของหนวดดำซึ่งเป็นดัน event นะครับ โดยเมื่อเพื่อนๆลงระดับยากสุดนะครับ จะการันตีแผนที่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งสองดันเลยนะครับ โดยของรางวัลนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูได้ที่ event site นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง อย่างนะครับ โดยจะเป็น event ที่ได้ของรางวัลแบบรวมทั้งเซิร์ฟนะครับ แล้วก็แบบที่ได้แบบคนเดียวนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็น event ที่ได้ทั้งเซิร์ฟนะครับ โดยเพื่อนๆทั้งเซิร์ฟนี้นะครับ สามารถช่วยกันเก็บแผนที่นะครับ ทั้งสองแผนที่เลย เมื่อเก็บครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะปลดล็อกรางวัลใหญ่นะครับ โดยรางวัลใหญ่ก็จะเป็นผลสายรุ้งนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยแผนที่นี้ก็ต้องช่วยๆกันเก็บนะครับสำหรับเพื่อนๆ แต่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับรางวัลนี้ได้เช่นกัน โดยของรางวัลต่อมานะครับ จะเป็นของรางวัลส่วนตัวนะครับ โดยเมื่อเราเก็บสะสมแผนที่ครบ สาม แผนที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อย เราก็จะได้ตัวละครพิเศษคาวินดิสกับอาคาอินุนะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร event ที่หาได้จาก event นี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถหาได้จากการเปิดกาชา อันต่อมานะครับ เมื่อเราเก็บแผนที่ครบ ห้า สี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ เราก็จะได้ผลสายรุ้งมานะครับ เมื่อเราเก็บแผนที่ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ตั๋วสุ่มตัวละคร สี่ ดาวนะครับ หนึ่งใบ เมื่อเก็บครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เราก็ได้ตั๋วสุ่มตัวละครสี่ดาวอีกอย่างละหนึ่งใบ เมื่อเก็บครบ สองร้อย สองร้อยแปดสิบ เราก็จะได้ธงมาเพื่ออัพเลเวล skill ในการลง พี วี พี นะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ จะเป็น สายใหม่นะครับ โดยสายใหม่สีเหลืองอันนี้ จะอัพได้ทุก stat เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค เอช พี หรือ อาร์ ซี วี นะครับ โดยของรางวัลอันต่อมา เมื่อเราเก็บครบ สามร้อย นะครับ เราก็จะได้ตั๋วสุ่มตัวละคร ใบแดงนะครับ อย่างนั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆช่วยกันทำนะครับ เพื่อปลดล็อก ของรางวัลใหญ่อันนี้นะครับ ผมว่าน่าจะต่ำๆ ห้าสิบผล อันต่อมานะครับ ผมจะพาไปแนะนำทีมที่ใช้ลง ด่าน event กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านของลูฟี่ ด่านของหนวดดำ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ด่านของหนวดดำก่อนนะครับ โดยทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมของลูฟี่งูนะครับ แล้วเพื่อนที่ผมใช้นะครับ ผมจะเลือก เพื่อนที่เป็นลูฟี่ร่างใหม่นะครับ เพื่อมา buff super type ในด่านบอสนะครับ โดย key หลักสำหรับด่านนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นลูฟี่ร่างใหม่นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็น S นะครับ เพื่อมาลบ buff เผาไหม้ เพราะ buff เผาไหม้นะครับ เมื่อเราโจมตี perfect นะครับ เราจะโดน damage สามพันห้าร้อย นะครับ ทุกๆการกด perfect หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งแรงมากนะครับ และก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะครับ แล้วเมื่อเรากด ใช้ skill แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีแดงนะครับ โดย ability นะครับ ผมแนะนำให้โซ่กับใบนะครับ ให้ max ที่ level สามเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็น ability ที่ผมใช้ ability โซ่กับใบนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าบอส มันจะ buff ใบแล้วก็ โซ่เรานะครับแปด turn ถ้าเรามีความสามารถนี้เราก็จะลด ใบกับโซ่ ไปได้ถึงอย่างละสาม turn นะครับ ตัวแก้ buff ผมก็จะใช้รอนะครับ ที่เปิดจากกาชาใหม่ เริ่มมานะครับ เราจะมีเลเวล skill ไม้ตายเต็มนะครับ เพราะว่าเราใช้เรือ event นะครับ ด่านแรกเราก็ตีเคลียร์ไปเลยครับ ด่านที่สองแล้วก็เคลียร์ไปตามปกติเหมือนเดิมครับ ด่านนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ตีให้ตายนะครับ ด่านที่สี่ ถ้าคู่ต่อสู้มี turn น้อยหลายๆตัวเนี่ยครับ ผมแนะนำให้ตีตัวหลังๆให้ตายก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะ buff โซ่เรานะครับ ทั้งหมด เจ็ด turn หรือห้า turn นี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราก็ตีไปเลยครับ อ่าเรามาถึงด่านรองบอสนะครับ เริ่มมาชิริวครับ จะเปลี่ยนลูกแก้วเราเป็นมืดมนแล้วก็ระเบิดนะครับ แล้วล็อกสล็อตเราสอง turn ส่วนเบอร์เจสนะครับ จะ buff เผาไหม้เราสี่ turn นะครับเริ่มมาผมก็ใช้ skill ของ S นะครับ เพื่อล้าง buff เผาไหม้ เพราะ buff เผาไหม้นี้อย่างที่ผมบอกครับ จะโดน damage สามพันห้าร้อย ทุกๆการกดหนึ่ง perfect นะครับกด skill ของอาคาอินุครับ เพื่อ buff โจมตีทะลุเกราะนะครับ แล้วกดตีไปเลยครับ อ่าเมื่อเรามาถึงด่านบอสนะครับ บอสจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ใบ้เราแปด turn ล็อกโซ่เราแปด turn นะครับ เราก็ล้างไปเลยครับ อันนี้ผมผมพลาดไปโดนดีดออกจากเกมนะครับสาม turn และหนวดดำก็จะใส่ skill ใส่เรานะครับ หมื่นสามเลยนะครับ อ่าหลังจากนี้นะครับ ให้เพื่อนกด super tight ครับ แล้วกด skill ไม้ตายของลูฟี่ร่างใหม่ กด buff ลูกแก้ว buff ค่า chain แล้วก็ buff กด perfect ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ผมใช้ชอปเปอร์ heal นะครับ แล้วกดตีครับ พยายามตีให้ตายนะครับ เพราะหลังจากนี้ ถ้าบอสคุกเข่านะครับ มันจะใส่ skill ไม้ตายเราอีกครั้งหนึ่งทำให้เราตายเลยนะครับ อ่าหลังจากเราจบแล้วนะครับ เราก็จะได้แผนที่มานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะเป็นแผนที่ล้วนๆเลยนะครับ โดยจะได้โบนัสด้วยนะครับ โบนัสแผนที่ โดยจะสุ่มออกนะครับว่าเราจะได้โบนัสเท่าไหร่สำหรับดันต่อมานะครับ จะเป็นดันของลูฟี่นะครับ ซึ่งผมจะใช้ทีมของคาตาคุรินะครับ ทีมนี้เลยครับ ทีมของคาตาคุริทีมนี้เลย เนี่ยครับ ทีมนี้เลย โดย key หลักก็จะเป็นโดฟามิงโก้นะครับ ล้างปิดกั้น skill ไม่ตาย แล้วก็โล่พลังผ่าครึ่งนะครับ ส่วนนามินะครับ ผมจะมาลดเลือดนะครับ เพื่อให้ได้ใช้ skill ของ super tight ของคาตาคุรินะครับ ส่วนเนลนี้ผมก็จะมา buff พลังโจมตีนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปสู้ดูนะครับ เริ่มมานะครับ ผมก็ให้เพื่อน หาคาตาคุริเพื่อนนะครับ ที่มี ability เต็ม เหมือนกันนะครับ เพราะจะง่ายในการลงด่านนะครับ เริ่มด่านมาสี่ turn แรก สี่ด่านแรกนะครับ ก็ตีจบเหมือนกับด่านของหนวดดำนะครับ ด่านนี้ก็จะยากตรงด่านรองบอสกับบอสนะครับ อันนี้ก็ตีเคลียร์ไปเลยครับ ด่านที่สี่ด่านนี้ก็ตีตัวหลังให้ตายนะครับ ตาม turn เลย แต่มันจะมีบางรอบนะครับที่ มอน turn หนึ่ง หลายตัวนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราไอ้นี่เราก็จะโดนล็อกโซ่นะครับ ห้า turn เลยนะครับ อันนี้ผมก็ยื้อ turn มาก่อนนะครับ ผมตีพลาด เมื่อเรามาถึงด่าน รองบอสนะครับ ซันจินะครับ จะปิดกั้น skill ไม้ตายเราสอง turn นะครับ ส่วนโซโล โซโลนี้จะ buff โล่พลังผ่าครึ่งนะครับสอง turn ทั้งวันนี้ผมก็ใช้ skill ของโดฟามิงโกนะครับ เพื่อล้างสถานะทั้งสองอันนะครับ ใช้ skill ของนามิครับ เพื่อลดเลือด เพื่อที่จะใช้ super tight นะครับ กด super tight ของคาตาคุริครับ Super Type ของคาตากุรินะครับ เมื่อกดใช้จะเพิ่ม turn ศัตรูหนึ่ง turn นะครับ หลังจากนี้เราก็กดตีได้เลยครับ อ่าเมื่อมาถึงด่านบอสนะครับ ลูฟี่จะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ buff โล่ barrier จำนวนครั้งสิบครั้งนะครับ แล้วก็ buff immu เก้าสิบเก้า turn นะครับ แล้วกด skill ของคาตาคุริไปเลยครับ โล่ barrier ของลูฟี่ก็จะหายไปนะครับ กด Super Type อีกหนึ่งทีครับ กด skill ของแชงครับ เปลี่ยนลูกแก้ว กดเอเนลครับ แล้วกดตีให้บอสตายภายในหนึ่ง turn เหมือนเดิมครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ